สวัสดีค่ะ
สวัสดีจ้า มาพ้อกับหนูอีกแล้วค่ะ ในช่องหนูเมย์กินแซ่บจ้า มาจ้าพี่น้อง มื้อนี้เฮามีตำตีนค่ะ ตำสะใบายนาง แกะเองค่ะพี่น้องนี่ อวบๆ ใหญ่ๆ เลยจ้า ตำซั่วจ้าพี่น้อง มากับหมู่ค่ะมื้อนี้พี่น้อง มากินนำกันจ้า นำท่งนาเนี่ยนะจ้าพี่น้องเนาะ มาลุยกันเลย เผ็ดๆ ซวงๆ จ้าพี่น้อง แม่นซวงแม่นสิถอน
ฝังเนี่ย
แม่นฝังบ่ เอาชนแก้วเฮา
เอากินก่อน
เอากินก่อน เอาซะเนาะ <laughs> เอาบัดนี้ชน บรรยากาศเสียงเขียดจะหน้าหน่อยจ้ะพี่น้อง มาลุยกันเลยจ้ะ เอาลุยเลยเฮา เอาหมู่มานำจ้ะพี่น้องมื้อนี้
เข้ากันนะเจ้าสาว
ส้มผักจ้ะพี่น้อง มาจะจ้าแซ่บๆ นำกัน
ง่าย
<laughs> หน่อยข้าง ข้าวปุ้นอยู่ข้างล่าง สาวเอา เพื่อนก็กินผักบ่เป็นแล้วค่ะ
รสชาติได้บ่คะ
ได้ สุดยอดเลยจ้ะ นะคะ
จานตก
จานตกอะ ได้ปะ
แซ่บเนาะ ตำเองกับมือเลยเนี่ย
เพื่อนสาวมาตำให้กินจ้ามื้อนี้
เผ็ดเด้อ
เหงื่อแตกเหงื่อแตน ไปซาวข้าวปุ้นดอกค่ะ
กินใจมึง
ตำใส่พริกแห้ง โอ้ย สะใจคักจ้ะ
ความเผ็ดบ่ต้องถามหา
เหงื่อไหลไคลย้อยจ้ะพี่น้อง
เผ็ดเนาะ <laughs> เหี่ยแตก
อันนี้ข้างใส่เสื้อแขนยาวมากปะเนี่ย โอ้ย โอ้
อย่าไห้นะ
เจ้าอย่าฆ่าข่อยอีหลีตัวนี้เนาะ
เหี่ยแตกยางตาย
เดี๋ยวจ้ามันจังส่วง งาเต็มหน้า
ใครกินเผ็ดบ่ได้นี่ไห้เลย
ข่อยสิไห้แล้วนี่ พุ้นน่ะ จะสิป้อมใส่จังใด ตีนอวบๆ เลยจ้าพี่น้อง กันจ่อง ไปยับใส่ก่อน
เผ็ด เหี้ยไหม เต็มหน้า มือก็เปื้อน หาเขาเลย
ไปจูจังเมิดบัดนี้พี่น้อง
เผ็ด
สู้เขา
ปากแหวดแหวดตืม ปูไปนาแม่สาว
ปากแหวดเท่าใดแหวดตึม สมชื่นแล้ว
ฉายาตาได้หน่อย
<laughs> สาวบีแหวะจ้ะพี่น้อง เขาเอิ้นฉายา เอาแม่นบ่ล่ะ จิ้มมึงบ่ หน้าเยอะ
เผ็ด
หน้าของขาดจะขวางเสีย ว้า
เผ็ดบ่
กินแล้วแล้วแล่นลงทงจ้ะพี่น้อง
เผ็ด เผ็ด เผ็ด
เอา มาจ้ะพี่น้อง ลุยต่อ โอ้ย ไปแล้วค่ะ หมู่หนูไปแล้ว ก็ไปแล้วจะตำบักหุ่ง เอ้ย ตำมัน ตีนไก่เอง ใส่พริกแห้งเนาะจ้ะพี่น้อง เผ็ดคัก ออกตัวไว้ก่อนว่าบ่ยัง เอ่ย บ่เหมือนดอกจ้าพี่น้อง เอาละจ้าพี่น้อง มื้อนี้หนูเมย์ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ ลุงมันสิตัดใหม่แล้วค่ะพี่น้อง ไปก่อนจ้า บ่เหมิดเดี๋ยวกินต่อหลังไมค์จ้าพี่น้อง ขอบคุณทุกการติดตามรับชมนะคะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หนูเมย์กินแซ่บด้วยนะคะ มื้อนี้หนูเมย์ขอตัวลาไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ